สวัสดีครับวันนี้นะครับในเทป Channel นะฮะจะมาทำการแกะกล่องรีวิวอีกแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วนะครับผมมันคือหูฟังจาก Edifier นั่นเองนะครับชื่อรุ่นว่า Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย นั่นเองนะครับเป็นหูฟัง Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ตัวนี้เป็นหูฟังไร้สายนะครับมีทั้งหมดสามสีนะครับโดยตัวนี้จะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับเพราะว่าผมมีสีดำกับสีเขาเรียกว่าอะไรนะสีขาวอะสีขาวมันไม่เหมาะกับผมอยู่แล้วผมมีหูฟังสีดำเยอะแล้วนะครับผมก็เลยอยากลองลองเอาสีสวยๆมาดูมากนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับนี่ตรงนี้ก็เขียนว่า Wireless on ear headphone นะฮะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถามว่า on ear คืออะไร on ear คือมันจะวางบนหูนะครับไม่ได้ครอบหูนะเห็นไหมครับมันไม่มีตัวครอบหูเห็นไหมมันจะวางทับบนหูเลยนะฮะเป็นบลูทูธนะครับตรงนี้มีเขียน สี่สิบ hour ตรงนี้ก็จะเป็น ระยะเวลาการใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับผมคิดว่างั้นนะเพราะว่าเขาติดตั้งไว้อย่างนี้เลยนะฮะรอบๆมีอะไรอีกบ้างนะครับมีตัวนี้นะครับด้านขวามือนะครับจะเป็น คิว อาร์ code นะครับเป็นการโหลดแอป Edifier Connect นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเคยใช้หูฟัง Edifier จะรู้ว่ามันสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันแล้วก็ปรับ Equalizer ได้นั่นเองนะครับผมด้านบนไม่มีอะไรนะครับด้านข้างก็ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าชาร์จสิบนาทีเห็นไหมครับเห็นรูปไหมเขาบอกว่าชาร์จสิบนาทีใช้งานได้ถึงหกชั่วโมงเลยทีเดียวมันคือ fast charge นั่นเองนะครับ นี่ด้านล่างก็จะเป็น คิว ซี พาสผ่าน คิว ซี มาแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับผมก็สามารถลอกได้นะครับตอนได้รับกล่องมานะครับจะต้องไม่ถูกแกะนั่นเองนะครับในส่วนของด้านหลังจะเห็นว่าอุบะนี่นะครับตัวหูฟัง Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ตัวนี้นะครับสามารถพับได้แบบนี้นั่นเองนะฮะพับขึ้นได้นะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัว driver นะครับขนาด สามสิบมิลลิเมตรนะครับเน่เป็น driver ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับเป็น Environment Noise Cancellation นะครับก็คือตัดเสียงรบกวนด้วยตัวใหม่มี game mode ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี Voice Assistant อันนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถพับงอได้แบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัว Self Volume นะครับน้อยกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล อันนี้ผมไม่ชัวร์มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวต้องลองใช้งานแล้วลองฟังเองนะครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับโดยในกล่องนะครับเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับหูฟังนะครับผมมีสายชาร์จแล้วก็มีคู่มือนั่นเองนะครับที่แถมมาในกล่องนั่นเองนะครับเขาบอกว่าให้ลอกสติกเกอร์ลง กล่องด้านในก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ กล่องสีน้ำตาลรักโลกนั่นเองครับนี่ โดยกล่องด้านในนะครับก็จะมีตา Edifier อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เป็นฉลุลงไปนะครับนี่แบบนี้นะครับ แพ็กเกจอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะสำหรับผมอาจจะรักโลกหรืออะไรก็ตามนะครับ ในราคาที่ประมาณ พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย พันหกร้อย นะครับ อยู่ราคาราวๆนี้นะครับ ตอนที่มันมีส่วนลดนะ ผมเห็นราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ด้านในก็จะพบกับตัวอย่างน้อยๆก็อย่างที่บอกหน้ากล่องนะครับ ก็ต้องมีสายชาร์จแล้วหนึ่งนะครับยังไงก็ต้องมีนะครับ เป็นสายชาร์จนะครับผม โดยสายชาร์จนะครับผม เป็นสายชาร์จ Type C นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ใช้ของสมาร์ทโฟนได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ สองอย่างนะครับในถุงนี้นะฮะ ด้านในนะครับก็จะมาพร้อมกับถุงโฟมแบบนี้นะครับ Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ตัวนี้นะครับผมเป็นหูฟังสีฟ้าแบบนี้เลย คิ้วๆนะครับ สวยๆนะครับ วิธีพับเก็บมันก็จะพับได้แบบนี้เลยนะนี่ คิ้วไหม คิ้วไหมเหมาะกับผมไหมคิดว่าเหมาะกับผมไหม ไม่เหมาะหรอกนะครับ <laughs> นี่นะ โอเคมาดูสเปคดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับหูฟัง Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับอย่างที่ผมบอกว่า เวลาคุยโทรศัพท์นะครับ ตัวไมโครโฟนจะมี noise cancellation นะครับผมตัวหูฟังเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง สี่สิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วรองรับ fast charge คือคุณชาร์จแค่ สิบ นาที คุณสามารถใช้หูฟังได้ถึง หก ชั่วโมงเลยนะฮะ แล้วยังไม่พอตัวนี้มาพร้อมกับ Bluetooth นะครับ ห้าจุดสอง นะครับ Dynamic Driver นะครับ Driver ที่อยู่ข้างในหูฟังนะครับ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะ ไอ้เขาที่เขาบอกว่ารองรับการฟังถึง สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับการฟังเพลง เขาบอกได้ประมาณถึง สี่ร้อย เพลงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือฟังยาวๆกันไปเลยนะครับผมอ๋อเขาบอกว่า protection for self hearing นะครับ volume น้อยกว่า แปดสิบห้า เดซิเบล เขาบอกว่าเสียงจะไม่เข้าหรืออะไรประมาณนี้นะ สามารถป้องกันเสียงได้แบบนั้นนะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวผมต้องไปลองฟังอีกทีนึงครับว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับผม ตัวน้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมเท่านั้นนะครับ ก็ไม่หนักมากครับ เบาๆเลยนะครับ นี่มาดูรอบๆข้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถยืดได้นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ยืดได้แบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับผม นี่ ก็สามารถยืดขึ้นยืดลงได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนุ่มๆเลย นุ่มๆ นุ่มมาก นุ่มมากๆนะครับ ไม่ทำให้เจ็บหูแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็เวลานะครับ ตัวของ Edifier ผมมีตัวหนึ่งที่เป็น ดับเบิลยู ที แปดสองศูนย์ หรืออะไรสักอย่างอะตัวนั้นก็จะมีตัวนี้ดีมากนะครับ มันจะทำให้เข้ากับหูเราได้ดีนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะทำให้เข้ากับหูเราได้ดีมากๆนะครับผม ด้านบนก็จะมีความนุ่มนิ่มนะครับ เป็นฟองน้ำนุ่มนิ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังหนักนั่นเองนะฮะ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแข็งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไม่ได้ลื่นๆนะครับมันก็จะเหมือนมี texture ด้วยนะนะฮะสวยงามนะครับก็จะมีบอก left right อยู่ตรงนี้นะครับจะได้ใส่ให้ถูกด้วยนะฮะด้านข้างนะครับของหูฟังฝั่งขวานะครับฝั่ง right ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวอันนี้น่าจะเป็นไมโครโฟนหรือเปล่าอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูชาร์จนะครับ Type C นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัว M นะครับเอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับผมเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นปุ่มเปิดนั่นเองนะฮะอ่าปุ่มเปิดอยู่ตรงกลางตรงนี้นะอันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดแล้วน่าจะจับคู่บลูทูธนะครับผมก็กดค้างตรงนี้นะครับน่าจะเหมือนตัวตัวก่อนๆที่ผมเคยรีวิวไปนั่นแหละนะฮะก็จะประมาณนี้ครับสีสันสวยงามเลยนะครับสีฟ้านะครับสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวมาลองใช้กันดีกว่าว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปลองใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันครับหลังจากที่ผมได้ทำการแกะกล่องไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะก็คือ คลิปต่อกันนี่แหละนะครับแล้วก็ผมนะได้ลองไปใช้กันแล้วนะครับนั่นคือ Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย นั่นเองนะครับดูนะ โคตรน่าจะรักเลยนะครับสีสันสวยสดงดงามแบบนี้นั่นเองนะฮะจริงๆแล้วนะครับหูฟัง ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ตัวนี้นะครับจะมีอยู่สามสีนะครับให้ทุกคนเลือกนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ผมเลือกเป็นสีฟ้าเพราะว่าเข้ากับหน้าอัน คิคุอาโนเนะอย่างผมนะฮะ <laughs> พอดีว่าผมมีสีอื่นเยอะแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าเองนะครับแต่จริงๆจะมีอีกสองสีนะครับมันคือสีดำนะครับสีดำเนี่ยตัวสีดำอ่ะตรงช่วงพวกจุดอะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นสีเขียวๆนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีตัวสีขาวนะครับตรงจุดๆเนี่ยจะเป็นสีทองทองนั่นเองนะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าแบบนี้เลยสีฟ้าแบบ ฟ้าสีฟ้าคือสีฟ้านะครับผมแล้วก็ตัวตราตัวลาย Edifier ตรงนี้จะเป็นสีขาวนั่นเองนะฮะซึ่ง ก็สวยงามนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับและเวลาใส่กับหัวผมจะเป็นยังไงใส่กับหัวผมและหน้าตาอันหนวดของผมจะเป็นอย่างไรเนี่ยมาดูกันดีกว่านะครับอย่างที่ตัวนี้นะครับขอบข้างๆที่ผมบอกไปตอนแกะกล่องนะครับมันสามารถยืดได้แบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดใครเป็นคนหัวสูงหรืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็หัวใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ทำมันก็สามารถยืดได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมแล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยมันไม่ได้แบบลื่นนะครับมันเป็นแบบมี texture หน่อยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูการใส่ของผมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอะสมมติหัวผมประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็น on ear นะครับก็คือมันไม่ได้ครอบหูหรือว่าเป็น in ear ข้างในหูนี่นะฮะมันก็จะ ทับหูไปแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะ เห็นไหมครับว่าลักษณะมันจะเป็นแบบนี้มันก็จะ on top ไปบนตัวหูของเรานะครับนี่แบบนี้เลยนะครับถามว่ามันดียังไงนะครับคือถ้าเกิดว่าคนใส่ไม่นานอันนี้ผมลองใส่นะครับโดยน่าจะหกชั่วโมงนะครับผมใส่ทำงานนะครับเวลาเราใส่นานๆถามว่าเจ็บหูไหมผมบอกเลยว่ามีเจ็บนะครับผมเพราะว่าสมมติว่าเราใส่หูฟังเนี้ยเวลาเราใส่นานๆยังไงก็เจ็บนะครับเพราะว่าผมใช้ in-ear นะครับปกติผมใช้ in-ear in-ear ก็เจ็บข้างในหูเหมือนกันนะครับส่วนตัวนี้ก็เวลาใส่นานๆมันก็ทับหูเราไปอ่ะอย่างเช่นหัวโตๆอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับเวลาใส่ไปมันก็จะแบบเนี้ย อ่า คือถ้าเราใส่ใส่เข้าหรือว่าไม่ได้ใส่นานอย่างผมผมเป็นคนที่ใช้หูฟังค่อนข้างจะนานนะครับเวลาทำงานผมต้องการแบบความเงียบอะไรเงี้ยนะครับก็จะใส่ตัวนี้ค่อนข้างจะหกชั่วโมงนะครับก็มันก็ยาวนานพอสมควรนะครับอันนั้นอ่ะ ก็จะเจ็บหน่อยนะครับก็ ถอดบ้างหรือว่าเอาคล้องคอบ้างหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันจะทำให้เขาเรียกอะไรเราไม่เจ็บหูมากอันนี้ทุกตัวเลยนะทุกไซส์ทุกอันนั้นของหูฟังเลยนะผมว่าใส่ยาวๆยาวนานอะไรเงี้ยผมว่ายังไงก็เจ็บนั่นเองนะฮะ อ่าเวลาใส่คอเราสามารถพับจะพับได้แบบนี้ด้วยนะครับผมมันจะมีตัว ดับเบิลยู แปด สอง ศูนย์ เอ็น บี ป่ะผมเคยรีวิวในช่องผมนี่แหละนะครับก็ลองไปดูนะครับตัวนั้นน่ะเป็นตัวครอบนะครับเป็นตัวครอบข้อดีของตัวนั้นน่ะถ้าเปรียบเทียบกับตัวเนี้ยคือผมว่ามันไม่เจ็บหูเพราะมันครอบถูกต้องไหมครับและอีกอย่างหนึ่งอันนั้นมีตัดเสียงแต่อันนี้ไม่มีตัดเสียงนะครับแต่ว่า ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนั้นก็คือแบบมัน ทึบหูแล้วมันจะร้อนตัวนี้มันจะไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ on ear เห็นไหม มันทับอยู่บนนี้นะครับมันเลยไม่ร้อนนะครับผมแต่อันนั้นจะร้อนเพราะมันคุมหมดหูเลยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับมันไม่มีตัดเสียงแต่ว่าตัวหูฟังเนื่องจากว่ามันแบบนี้ปุ๊บนี่ เสียงเข้ามันน้อยมากนะครับแต่มันก็แบบไม่ได้ตัดเสียงตัดเสียงนี่มันจะทำให้เสียงรีดเสียงให้เบาที่สุดถูกต้องไหมรับเสียงเข้ามาแล้วรีดให้เบาที่สุดแต่ตัวนี้คือตัวมันเนี่ยอยู่บนหูนะครับมันเลยปิดเสียงได้ดีนะครับเพราะว่าตรงไอ้เนี่ยไอ้ด้านหน้าเนี่ยที่มันนุ่มๆเนี่ย เนี่ย มันกันเสียงได้ดีมากไม่น่าเชื่อนะครับมันกันเสียงได้ดีจริงๆเออทีแรกผมคิดว่าโอ้ตัวนี้ราคาราคาเท่านี้นะครับมันไม่มีตัดเสียงหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเออมันก็ไม่ได้เหมาะกับการตัดเสียงอยู่แล้วนะครับเพราะมันไม่ได้แบบอุดเข้าไปในรูหูนะครับแต่มันทำงานได้ดีนะครับเพราะว่าตัวไอ้นิ่มๆมันเนี่ยกันเสียงได้ดีเฉยนะครับผมเออถ้าเกิดฟังเพลงก็ แทบจะไม่ได้สนใจเสียงข้างนอกเลยนะครับเออแต่เจ็บหูก็นั่นแหละก็เจ็บถ้าใส่นานๆแบบผมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ไม่ถึงผมแบบเอาเข้าออกอะไรเงี้ยผมไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูแล้วกันว่าคุณจะทำอะไรนะครับอย่างเช่นเนี้ยมันจะชิคๆคูๆไม่ได้ใหญ่มากนะครับเก็บก็ง่ายนะครับก็สามารถพับได้ด้วยนะครับแบบนี้นะ เออมันเก็บได้ง่ายเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนั้นมันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะครับตัวหูฟังก็จะใหญ่เพราะมันครอบหูนะครับตัว แปดสองศูนย์ เอ็น บี นะครับจาก Edifier เหมือนกันนะครับส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของเสียงนะครับเสียงจากฟังตัวนี้นะครับสาเหตุที่ผมเทียบกับ แปดสองศูนย์ นะเพราะว่าผมมีตัวนั้นนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าขนาด driver มันสามสิบเท่ากันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเสียงพอๆกันเสียงพอๆกันนะครับแต่ว่าจะมีข้อแตกต่างก็คือตัวนั้นมีตัดเสียงด้วยไงมันก็เลยทำให้กันการเสียงนอกได้มากกว่านะมันจะมันเลยเงียบกว่ามันเลยได้ฟังเสียงได้ชัดกว่าแต่ตรงนี้การเสียงข้างนอกไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าข้างนอกมันดังจริงๆนะครับก็มันก็แอบหลุดเข้ามามันก็เลยแบบได้ยินเสียงตรงนั้นไม่ชัดนะครับแต่ว่าถามว่าเสียงทุกอย่างเป็นไงผมว่าคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ตัว ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย นะครับกับ แปดสองศูนย์ เอ็น บี นะครับถือว่าใกล้กันมากๆเลยนะครับและในส่วนของไมโครโฟนบอกตรงนะครับก็ถือว่า ใช้ได้แต่มันก็ยังไม่ได้ดีแบบเออเวลาอยู่ที่คนเยอะๆหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันก็ยังไม่ได้แบบดีเหมือนพวกหูก้านที่มีก้านหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าตัวหูฟังแบบเนี้ยเออมันรับเสียงรอบข้างค่อนข้างจะเยอะนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัดเสียงนะครับตัดเสียงจากไมค์ไมค์ช่วยตัดเสียงเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่มันยังไม่ดีพอแต่มันแต่มันใช้ได้อยู่นะมันใช้ได้แหละนะครับแต่ว่าจะให้มันดีเลิศแบบหูฟังที่มีขาแบบไร้สายที่มีขาหรือว่าหูฟังสายที่มีไมค์ติดมันก็เทียบไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ผมว่าเหมาะกับการพวกมัลติมีเดียนะครับเอาไว้ฟังเพลงนะครับฟังเพลงหรือว่าดูหนังอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับสำหรับเสียงที่ผมบอกผมบอกว่าดีถูกต้องไหมผมใช้ในการฟังเพลงนะครับเอ่อผมใช้พวก YouTube Music อะไรพวกนี้นะเออก็ถือว่าใช้งานได้ฟังดีเลยนะครับเบส ปกติมากๆนะครับถือว่าโอเคถึงแม้มันเออเท่าที่ผมบอกมาถ้าเกิดว่าคนดูรีวิวผมนะ Edifier เนี่ยตัวเบสมันยังไม่ได้บุ้มขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเสียงทุกอย่างมันค่อนข้างจะแบบพอๆกันนะครับแต่ว่าเวลาดูหนังเสียงเสียงหนังมันมันสนุกมันสนุกนะถึงแม้เบสมันจะไม่ได้อ้วนซึ่งผมเป็นคนชอบเบสไงผมชอบเบสแบบตุ้มๆนะครับแต่เนี้ยมันจะไม่มันจะไม่ตุ้มขนาดนั้นแต่มันก็ดูหนังทั่วๆไปเนี่ยสบายเลยนะครับอย่างเช่นผมดูพวกเอ่อ Transformer อะไรเงี้ยดูย้อนหลัง Transformer อะไรเงี้ย ถือว่าดูใช้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาคือตัวนี้มันเหมาะสำหรับเอ่อมัลติมีเดียนะครับดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยถือว่าสบายเลยแต่ ผมว่าคุยโทรศัพท์ผมว่ามันยังไม่ค่อย work นะครับอันนี้ตามที่ผมลองฟังมาแล้วนะมันจะประมาณนั้นเลยนะฮะแล้วในส่วนของ game mode ตัวนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับผมรู้สึกว่ามันมันก็ยังมีอ่ะมันยังมี delay ให้เราให้เรารู้สึกนะครับมันก็ไม่ได้เนียนอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับการเล่นเกมหรืออะไรเงี้ยนะครับมันมี game mode ให้ใช้นะครับผมก็ก็ถือว่ากรุบกริบนะครับแต่ผมรู้สึกว่าตัว in-ear ไหนตัวมันลดค่า latency ได้ดีกว่านั่นเองนะฮะก็อันนี้แล้วแต่คนชอบนั่นเองนะครับถ้าเกิดซื้อไปใช้ไปไปใช้ฟังเพลงดูหนังดีกว่านะครับตัวนี้นะเน้นน่ารักพกพาง่ายสะดวกด้วยนะครับโคตรคิคุเลยนะฮะ แล้วอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับไม่ใช่กระจอกนะไม่ใช่แบบซื้อมาแล้ว pairing แล้วก็ใช้งานไม่ใช่นะครับ Edifier นะครับของเขาเนี่ย ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Edifier Connect ได้ มันคืออะไรแอปพลิเคชัน Edifier Connect คือโปรแกรมที่เอาไว้จัดการตัวหูฟังนั่นเองนะครับ มันคือตัวจัดการ Equalizer นะครับ ตัวนี้รองรับด้วย คุณสามารถไปแบบ Equalizer ได้ อย่างเช่นที่ผมบอกว่าเบสมันไม่ดีนะครับ สามารถเข้าไปปรับให้เบสดีได้นะครับ อย่างเช่นคนมีความรู้ก็ไปปรับให้เสียงเบสมันดีขึ้นได้ มันสามารถทำได้ใน Equalizer ใน Edifier Connect นั่นเองนะฮะ แล้วก็ Switch Mode ได้นะครับ แต่ก็ตัดเสียงไม่ได้นะจ๊ะตัวนี้นะครับผม มาสรุปกันดีกว่าสำหรับตัวนี้ที่ผมลองใช้มานะครับ ถามว่าทุกคนควรซื้อไหมเนี่ย อยู่ที่คนดีกว่านะครับ อย่างเช่นอ่ะคุณชอบแบบเล็กๆคิคุก็จัดไปนะครับ แบบ on ear แบบนี้นะครับผม เนี่ยจัดไปได้เลยนะครับนี่ปุ่มบังคับจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับนี่ใช้นิ้วโป้เนี่ยจับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มเปิดปุ่มเปลี่ยนโหมดจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ตัวชาร์จก็อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับข้อดีผมลืมพูดไปอีกข้อหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปตอนแกะกล่องนะครับตัวนี้มันมีชาร์จไวนะครับผมมันมีชาร์จไวด้วยนะครับชาร์จสิบนาทีใช้ได้สองชั่วโมงเลยนะครับอันนี้ผมลองใช้แล้วมันอึดจริงนะครับ Edifier จากอย่าง แปดสองศูนย์ เอ็น บี อย่างเงี้ยกับตัวเนี้ยแบตอึดมากผมบอกเลยผมแนะนำให้ไปถ้าเกิดว่าใครแบบจะเอาไปใช้นอกสถานที่แบตมันอึดจริงๆนะครับขนาดตัว แปดสองศูนย์ เนี่ยใช้เปิด noise cancellation ด้วยเนี่ยมันยังอึดเลยนะครับยิ่งตัวนี้มันไม่มี noise cancellation นะครับแต่ว่าตัวหูฟังเนี่ย มันสามารถลดเสียงภายนอกได้ผมบอกเลยว่าแบตอึดมากแบตอึดจริงๆนะครับคุณใส่ไปเลยเนี่ยผมใส่ทั้งวันเนี่ยสบายๆผมบอกเลยตัวนี้โคตรสบายๆเลยนะครับแต่ว่าผมใส่ปุ๊บแล้วผมก็เสียบชาร์จอีกอีกวันนะผมชาร์จตอนเย็นไงเอออันนี้ผมบอกเลยแบตอึดจริงๆนะครับส่วนเรื่องเสียงมัลติมีเดียผมบอกเลยว่า มันใช้ได้เลยนะครับถึงแม้เบสจะไม่บุ้มเหมือนที่ผมต้องการนะครับแต่มันใช้งานได้ดีนะครับผมก็ยังไม่เห็นตัวที่เบสที่ผมต้องการนะผมเคยลองตัวนึงแต่ผมจำชื่อไม่ได้ซึ่งราคามันแพงมากนะครับตัวนั้นนะโอ้ราคามันแพงจริงๆนะครับที่ผมลองนะครับผมก็เลยยังไม่ได้หยิบเอามาใช้นั่นเองนะฮะเออแต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วในราคาขนาดนี้ส่วนราคาเนี่ยไปดูใต้คอมเมนต์ใต้ลิงก์ข้างล่างใต้วิดีโอละกันนะครับผมอ่าแต่ส่วน game mode ผมรู้สึกว่ายังธรรมดาธรรมดานะครับยังไม่ ยังไม่ว้าวสำหรับผมผมยังไม่ว้าวนะครับแต่สำหรับใครจะไปลองก็ลองไปดูได้นะครับแต่ถ้าเกิดผมแนะนำให้โฟกัสกับตัวหูฟัง ดับเบิลยู เอช Edifier ดับเบิลยู เอช ห้าร้อย ตัวนี้คือ มัลติมีเดียนะครับพวก ดูหนังฟังเพลงเนี่ยผมถือว่าเยี่ยมเลยนะครับส่วนโทรศัพท์เนี่ยถือให้เป็นฟีเจอร์เสริมไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ก็อย่างที่บอกว่ามันใช้ได้นานแบตมันอึดนะครับ อืมก็ประมาณนี้นะครับราคาก็มันจะเบียดเบียดกับ ดับเบิลยู แปดสองศูนย์ เอ็น บี ให้เลือกเอา ถ้าความดีถ้าเกิดว่าให้ผมเทียบให้ณตอนนี้นะครับ แปดสองศูนย์ เอ็น บี จะดีกว่านะครับมีอันนั้นอันนั้นมีตัดเสียงด้วยแล้วก็เป็นหูครอบนะครับผมอืมดีไซน์โอเคแต่มันก็จะใหญ่ไปหน่อยตัวนี้จะเป็นตัวเล็กๆไม่มีตัดเสียงแต่ว่าตัวหูฟังกันเสียงได้ดี เออก็ลองไปเอาเสียงพอๆกันนะครับเสียงพอๆกันเอาไปปรับใน Edifier Connect เองนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าคุณ จะเอาตัวไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ResDev Channel ก็ต้องบายบายก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ